สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะตอบคำถามเรื่องการหาบล็อก แล้วก็คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ วิธีดูจะดูได้ทั้งสองแบบนะคะ อันนี้ผ่านมือถือให้เราเข้าไปที่ YouTube หลังจากที่เราเข้ามาที่ YouTube หน้าหลักแล้วนะคะ ข้างบนจะมีแว่นขยาย ให้เรากดที่แว่นขยาย ถ้ากรณีที่เรารู้รหัสนะคะ อย่างเช่นเรารู้รหัส D ศูนย์ ห้า สาม เราพิมพ์ D ศูนย์ ห้า สาม ไปด้านบนค่ะ มันจะขึ้น D ศูนย์ ห้า สาม มานะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอ ถ้าเรากดเข้าไปที่คลิปวิดีโอ ตรงนี้มันจะเป็นการเล่นของคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเราจะดูคำอธิบายใต้คลิป เดี๋ยวเราดูนะว่าคำอธิบายใต้คลิปอยู่ตรงไหน คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ มันจะอยู่ตรงชื่อของคลิปตรงนี้ค่ะ D ศูนย์ ห้า สาม D ศูนย์ ห้า สี่ ตรงนี้เราคลิกได้ เรากดเข้าไป แล้วมันจะขึ้นมาข้างล่างค่ะ ตรงนี้คือคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ จะมีลิงก์ให้นะคะ เราสามารถตามลิงก์นี้ไปได้ อย่างเช่นเราบอกว่า ลิงก์ของคลิปตัวนี้ก็จะลงไว้ หรือถ้าเราจะดูบล็อกนะคะ ก็จะเขียนไว้ว่าบล็อกของ D ศูนย์ ห้า สาม กดที่ตัวสีฟ้าแล้วตามไปค่ะ หรือถ้าเราจะดู playlist ทั้งหมด ก็กดที่สีฟ้าตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราจะดูบล็อก เราก็กดตรงบล็อกตรงนี้ หลังจากกดที่บล็อกสีฟ้าเมื่อสักครู่นะคะ ข้อมูลจะพามาที่นี่ค่ะ มันจะเป็นบล็อกเกอร์นะคะ บล็อกเกอร์ Blogspot ข้อมูลของลำดับการถัก คำแนะนำ ภาพนิ่ง ภาพประกอบจะอยู่ที่นี่ และถ้ามีผังก็จะลงผังไว้ ตัวหนังสือที่เป็นตัวเข้มตรงนี้ทั้งหมดเราสามารถกดต่อได้นะคะ อย่างเช่นเราจะไปที่แฟนเพจ เราก็สามารถกดตรงสีฟ้าตรงนี้ค่ะ มันก็จะไปโชว์ที่แฟนเพจเรา Facebook ส่วนตัวก็มีนะคะ หรือจะไปที่ช่อง YouTube ก็กดที่ลิงก์ที่ลงให้ ถ้าตัวหนังสือมันเล็กไป เราสามารถขยายได้ ยืดได้ขยายได้แบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะบอกไว้นะคะว่าลิงก์ของช่อง playlist ของหน้ากากอนามัยทั้งหมด ถ้าเรากดตรงนี้ไปมันก็จะไปที่ playlist ที่เป็นภาพรวมของหน้ากากทั้งหมดที่เป็น สิบ ชิ้นที่ทำให้ ถ้ามีผังก็จะลงไว้ จะมีคำแนะนำ ถ้าเราจะดูคลิปกดที่ตัวหนังสือสีเข้มตัวนี้ค่ะ ข้อมูลจะพากลับไปหาคลิปวิดีโอ ถ้าเราต้องการดูทั้งหมดเลยนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่าง ดู playlist หน้ากากอนามัย ถ้าเรากดตัวหนังสือตัวนี้ ข้อมูลจะพากลับมาที่อัลบั้ม playlist ของ YouTube ค่ะ ข้างบนจะเป็นบอกว่าหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็จะลิงก์ไปหา Blogspot ถ้าเราต้องการกลับไป Blogspot เราก็กดที่สีฟ้าด้านบน ตรงนี้จะเรียงลำดับจากการโพสต์ล่าสุดนะคะจาก ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า สี่สิบสี่ ทั้งหมด สิบ แบบที่ลงไว้ ถ้าเราต้องการกลับไป Blogspot เราก็กดที่ตัวหนังสือสีฟ้า ข้อมูลจะพากลับมาที่ Blogspot ความไวขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Blogspot มันจะโชว์ตัวที่มีการลงข้อมูลล่าสุดที่ลงไปก็คือ ดี ศูนย์ ห้า สาม ทีนี้วิธีดูข้อมูลของ Blogspot นะคะ ถ้าเราเข้ามาสังเกตด้านข้างนะ เนี่ยค่ะ สังเกตด้านข้าง มันจะมีช่วงเวลาที่บอก อย่างเช่นมีการโพสต์ตั้งแต่เดือนสามวันที่แปดถึงเดือนสามวันที่สิบห้า มีการโพสต์อยู่สี่ข้อความ ถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะโชว์ข้อความทั้งหมดออกมา อันนี้มีสี่นะคะ นี่เจ็ด นี่ห้า มันจะสรุปให้ ถ้าต้องการสมัครสมาชิกเราก็กดติดตามได้ ข้อมูลทั้งหมดตรงที่มันขึ้นมาด้านข้างนะคะ มันจะเป็นข้อมูลที่มีคนเรียกดูเรียงลำดับตามความนิยมค่ะ เราสามารถกดตามเข้าไปได้ มันก็จะเข้าไปหาข้อมูลใน Blogspot ทีนี้ถ้าเราต้องการหา อ่า อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เป็น ดี ศูนย์ ห้า สาม ใช่ไหม เราต้องการดูว่า ดี ศูนย์ สี่ สี่ ต้นแบบตรงนี้มีลงไว้ในบล็อกไหม ตรงคำว่าค้นหาด้านบนนี้นะ เราก็พิมพ์ค่ะ ดี ศูนย์ สี่ สี่ ถ้ามันเล็กไปเราก็ขยาย แล้วเราก็กดค้นหา มันจะขึ้น ดี ศูนย์ สี่ สี่ มา ข้อมูลทั้งหมดที่ลงไว้ก็จะโชว์ออกมาแบบนี้ อันนี้เป็น ดี ศูนย์ สี่ สี่ ที่มีคนถามว่า ดี ศูนย์ สี่ สี่ มีผังไหม ถ้าคุณดูแล้วก็อ่านตามที่เขียนไว้นะคะ จะมีบอกหมดนะคะ จะลิงก์ไปลิงก์มาแบบนี้ หาคลิปวิดีโอวิดีโอให้เจอข้อมูลตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็จะพามาที่ Blogspot เช่นกัน ตรงนี้เป็นวิธีที่หนึ่งที่ดูผ่านมือถือค่ะ Blogspot ของพี่เมย์ชื่อ Mathineehandmade blogspot com คุณจะโชว์ที่ ต่อไปเป็นการดูผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ให้คนให้เราเข้าไปที่หน้า YouTube หน้าหลักค่ะ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ มันจะมีให้พิมพ์ค้นหา เราก็พิมพ์ค้นหาด้วยรหัสที่เราต้องการดู อย่างเช่น ดี ศูนย์ ห้า สาม เราก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ มันจะขึ้นข้อมูล ดี ศูนย์ ห้า สาม มาที่หน้าจอ ลักษณะการขึ้นข้อมูลนะคะ จะเหมือนกับที่เราดูผ่านมือถือ ถ้าเราคลิกตามตัวนี้เข้าไป มันจะโชว์เป็นคลิปวิดีโอนะคะ พอขึ้นเป็นคลิปวิดีโอมาเสร็จแล้ว ในคอมพิวเตอร์จะเห็นง่าย เพราะว่าคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอจะอยู่ด้านล่าง มันจะมีคำว่าแสดงเพิ่มเติม ให้เรากดคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะขึ้นลิงก์มาให้ ตรงนี้ก็จะบอกหมดเหมือนกันค่ะ ในมือถือดูได้ทั้งสองอย่างนะคะ ถ้าเราจะไปที่บล็อกของ ดี ศูนย์ ห้า สาม เราก็กดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัวสีฟ้า ข้อมูลก็จะไปโชว์บล็อกเหมือนกัน บล็อกชื่อ Mathineehandmade นะคะ ตัวนี้จะเป็นการอัปโหลดล่าสุด ดี ศูนย์ ห้า สาม วิธีดูจะดูเหมือนกันกับมือถือค่ะ ไล่ดูได้แบบนี้เหมือนกัน ถ้ามีผังก็จะลงให้แบบนี้นะคะ ตัวหนังสือสีฟ้าตรงนี้ถ้าเรากดนี่นะคะ ที่เป็นลิงก์มันก็จะพาไปหาข้อมูลทั้งหมดที่ลงไว้ ถ้าเราต้องการดูคลิปเราก็กด ที่ตัวหนังสือตัวนี้ค่ะ ที่เขียนให้ตัวนี้ กดดูคลิปปุ๊บมันจะย้อนกลับไปหาที่คลิปวิดีโอ ทีนี้มาดูขวามือ วิธีค้นหาก็ทำได้เหมือนกัน นี่นะคะ ตรงปุ่มค้นหาด้านบน ถ้าเราพิมพ์ ดี ศูนย์ สี่ สี่ แล้วเราก็กดค้นหา หน้าจอก็จะพาเข้ามาดูที่ ดี ศูนย์ สี่ สี่ ด้านข้างก็สามารถดูได้ทั้งหมด ถ้าเรากดไปมันก็จะไปโชว์ข้อมูลที่อยู่ในบล็อกนะคะ ตัวเลขตรงนี้หมายความว่าอะไร สามทับแปดถึง สามทับสิบห้า สี่ ตัวนี้นะคะ ความหมายก็คือช่วงวันที่สามถึงช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบห้าเดือนสามมีการลงบล็อกไปทั้งหมดสิบสี่บล็อกนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ ทีนี้เราบอกว่าเราต้องการไปที่แฟนเพจ แฟนเพจอยู่ที่ไหน แฟนเพจมีข้อมูลติดต่อไหม ข้างล่างจะมีเขียนไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราคลิกที่แฟนเพจ ข้อมูลก็จะพากลับไปที่ Facebook ทั้งหมดจะมีลิงก์บอกไว้หมดนะคะ ตามจากแฟนเพจไปหาบล็อกก็ทำได้ วิธีหาข้อมูลที่ง่ายที่สุดนะคะ ให้คุณทำตามคำอธิบายที่เขียนไว้ อย่างเช่นเวลาลงข้อมูลตรงนี้นะคะ จะมีการเขียนคำอธิบายไว้ว่าข้อมูลดูได้ยังไง ที่รูปภาพนะคะ จะมีเขียนคำอธิบายไว้ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเราคลิกออกมาเต็มหน้ามันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นมือถือมันจะอยู่ด้านบนนะคะคำอธิบายที่เขียนไว้ เราก็สามารถกดดูเพิ่มเติมได้ ตรงนี้จะมีบอกหมดค่ะ วิธีหา ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ